สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูเสื้อทีมแมนยูนะครับ เป็นเสื้อ home jersey สีแดง แต่ตัวนี้จะเป็นเกรด Authentic หรือว่าเกรด Player นะครับ อย่างที่เคยคุ้นหูคุ้นตากัน มาลองแกะดูกันเลยดีกว่า ผมจะลองเปรียบเทียบดูนะครับว่าเกรด Player เนี่ยกับเกรดผู้ชมหรือเกรดที่มีขายตามร้านทั่วไป มันมีรายละเอียดของงาน แตกต่างอะไรกันยังไงบ้างนะครับ เปิดมาก็จะเห็นเลยนะครับว่า ลายเนื้อผ้า ลักษณะของเนื้อผ้า มันเห็นได้ชัดเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะสามารถถ่ายทอดรายละเอียดออกมาได้ชัดเจนแค่ไหนนะครับ เอางี้เดี๋ยวผมจะลองวางเทียบคู่กันให้ดูเลยดีกว่าว่าเกรด Authentic หรือ Player เนี่ยกับเกรดผู้ชม detail มันเหมือนหรือมันต่างกันอะไรยังไงนะครับ อย่างตรงนี้ตาสโมสรนะครับ ตรงนี้มันจะมีความคล้ายๆกับ คล้ายๆเป็นยางเลยเนาะดูเห็นไหมฮะไม่แน่ใจว่า กล้องจะเห็นชัดไหมแล้วก็ลองดู ริ้วของเนื้อผ้านะครับมันจะมีรูระบายอากาศเนาะ มันจะมีรูระบายอากาศ ในส่วนของสกรีนนะครับสกรีนตัว Adidas เนี่ย จะเป็นสกรีนหนาซึ่งจะต่างกับ เกรดผู้ชมหรือเกรดทั่วไปตามร้าน อีกอย่างตรงบริเวณของ มุมเสื้อเนี่ยครับ จะเรียกว่าอะไรนะสติกเกอร์หรือเปล่าเนี่ย เขียนว่า Authentic ประจำฤดูกาล 2023-2024 อีกมุมหนึ่งด้านล่างจะเป็น HEAT.RDY โอเคไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรเหมือนกัน เนื้อผ้าข้างหลังนะครับตรงนี้เห็นได้ชัดเลยนะรู้สึกว่า เกรดทั่วไปเนี่ยสีตรงนี้ไอ้ลายตรงนี้จะไม่มี นี่สีดำๆเนี่ยนะครับ แล้วเนื้อผ้าจะพรุนกว่าตรงนี้จะมี ลาย โอเคเดี๋ยวลองดูคร่าวๆลองดูตัวเดียวกันเดี๋ยวผมจะลองเทียบให้ดูกับอีกเกรดหนึ่งเนาะ เห็นจะโอเค นี่ สวยงามนะครับแต่ตัวสกรีนนี่ดูไม่ต่างเท่าไหร่แต่จะมีที่โลโก้ Adidas เนี่ยนะครับกับ ตัวโลโก้แมนยูเนี่ยที่ต่างอย่างเห็นได้ชัดเจน เนื้อผ้าตรงไหล่ก็จะต่างนิดหน่อย ตรงคอ รายละเอียดตรงคอตรงปกใน ต่างนะครับ โอเคอ่ะ ตรงนี้เรามาลองเทียบดูกันเลย ว่างาน Authentic กับงาน ทั่วไป อุ้ยโอเคครับ นี่ ไล่ดูตั้งแต่ เดี๋ยวกันขอแกะก่อนนะครับ จะได้ ไม่บดบัง ทัศนวิสัย ข้างบนครับดูโลโก้กันก่อนเลย นี่นะฮะ เป็นภาษาจีนด้วยเอ้ามันเป็นภาษาจีนทั้งคู่นะแต่ว่าสกรีนคนละสีเนาะอันนี้ Made in เวียดนาม เวียดนามทั้งคู่นะครับ ดูเนื้อผ้าข้างในก็จะเป็นลาย ตรงนี้ก็ต่างเห็นไหมฮะ ตรงนี้ เห็นไหมครับ นี่คือความแตกต่าง ของ ตรง คอเสื้อ เนื้อผ้าของคอเสื้อด้านหน้าสังเกตเห็นไหมครับว่าอันนี้ ตัว Authentic จะมี รูพุนจะมี texture นิดนึงครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นแบบ มี texture เหมือนกันแต่จะเรียบกว่า บริเวณไหล่ บริเวณไหล่ของ ตัว Authentic ตัวนี้จะมี ลายนูนค่อนข้างชัดแล้วก็เนื้อผ้าตัวนี้จะแบบ คนละอย่างกันกับไอตัวเนื้อตรง ที่เป็นบริเวณผ้าเราจะเห็น สังเกตดูนะครับ ส่วนของ ทั่วไป ผ้าบริเวณนี้ แถบในนะฮะจะเป็นเนื้อเดียวกันเลย ลองดูนะ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมนะ ลองดู เนี่ยครับ เนี่ยรายละเอียดของเนื้อผ้าเนาะ โอเค แขน จะมีริ้ว มีลายชัดเจน นะครับอันนี้ก็จะเป็น ผ้าเรียบๆไม่มีริ้วนะครับมาดูแขน อีกข้างหนึ่งที่มีสปอนเซอร์นะสกรีนตรงนี้แทบไม่ต่างกันนะครับ จับดูแล้วไม่ต่างกันแต่ว่า จะต่างกันตรง Authentic จะมีริ้วผ้าเช่นกันเนาะ มาดูที่โลโก้แมนยูครับ โลโก้แมนยู Manchester United โอเค เทียบกันเลย นี่ อันนี้เห็นชัดเจนนะครับความแตกต่าง ของสองตัว ไอ้เนี่ยพอดูใกล้ๆจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นสกรีนนะครับไม่ใช่เป็นพลาสติกนะ มันจะมีความเป็น เหมือนอะไรอะเหมือน บอกไม่ถูกเหมือนกันเหมือนมันจะเป็นลายผ้าเหมือนกันหรือมันปั๊มเป็นตัวลายผ้าก็ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ แต่นี่จะเป็น แบบเย็บเลยนะเป็นผ้าชัดเจนนะครับ ว่าเย็บติดนะ อันนี้คือ ความแตกต่าง แล้วก็จะติดจะมีเนื้อผ้า Authentic นะครับ จะมีเนื้อผ้าตัวรูพุน ข้างหลังแต่อันนี้จะเป็นทึบ โลโก้จะทึบเต็มไปเลย นะฮะ นี่คือ ชัดๆเลยความแตกต่างตรงนี้ชัดเจนมาก ลองสังเกตงานดู มาที่โลโก้ Adidas ครับ นี่ โลโก้ Adidas ของ Authentic จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ เป็นสกรีนเหมือนกันนะครับแต่จะมีเนื้อจะมี texture เนี่ย หยาบๆนะครับ ส่วนของเกรด ผู้ชมจะเป็น ปักๆนะเป็นเหมือนปักนะครับ คล้ายๆตัวโลโก้สโมสรเหมือนกัน นี่คือความแตกต่าง นะครับ ในส่วนของสปอนเซอร์ ก็ คล้ายกันครับคล้ายกัน ไม่ค่อย ตรงนี้ไม่ค่อยแตกต่างอะไรเข้าใจว่ามันเป็นเหมือนกับ ที่มันรีดความร้อนติดหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเหมือน คล้ายๆอย่างนั้นอะ ความหนาความ สัมผัสแล้ว ไม่แตกต่างลองดูใกล้ๆก็ได้เทียบสองอัน นะครับ นะ ลักษณะใกล้เคียงกัน โอเคเสร็จแล้วขยับลงมาที่ชายเสื้อด้านหน้านะครับ ชายเสื้อด้านหน้า อันนี้เป็นของ เกรดผู้ชมนะครับก็จะมีคำว่า AEROREADY นะครับ ส่วนตัว Authentic อ๋อคำว่า RDY นี่ก็น่าจะย่อมาจาก Ready นั่นแหละ ตัวย่อเนาะ สิ่งที่แตกต่างเห็นในชาร์ต มุมขวาล่างนะครับเห็นไหม ของทั่วไปจะ เรียบๆไม่มีอะไรแต่ถ้าเป็นตัวนี้ จะมี สติกเกอร์ตัวนี้ติดเป็นแถบ Authentic แล้วก็ ริ้วครับริ้วข้างเห็นไหมฮะริ้วข้าง จะมี ลาย แล้วผ้าก็จะ นุ่มๆนุ่มอันนี้ผ้าจะเป็นเรียบๆหน่อย ตัวนี้นะ แต่ตัวนี้ผ้าจะเป็นลายแล้วก็ มีความหนา นี่ อันนี้ก็มีเหมือนกันนะไม่ต่างความหนาไม่ต่างแต่ว่า ลักษณะของเนื้อผ้าจะต่าง ผ้าข้างหน้าข้างหลังของตัว ทั่วไป ผ้าจะคล้ายๆกัน มีรูพุนคล้ายๆกันนะครับของเกรดผู้ชมเนาะ แต่อันนี้ เกรด Authentic ลายจะคนละลายเลยการทอ การทำลายจะคนละแบบกันเลยครับนี่ครับแล้วก็ ลายไม่เหมือนกันด้วยจะมีริ้วๆมาจนถึงเกือบกลาง ตัวริ้วก็จะหายไปเนาะ โอเคสำหรับฝั่งนี้เสร็จแล้วก็ มาฝั่งทางด้านซ้ายมือ ที่จะแตกต่างกันก็คือนี่ HEAT.RDY กับ AEROREADY นี่ ความแตกต่าง ไม่แน่ใจนะว่า HEAT.RDY คืออะไร ช่วยระบาย ความร้อนอย่างนี้หรือเปล่าหรือก็ Aero ก็เหมือนกันนะเหมือนจะระบายอากาศอะไรเงี้ย ไม่แน่ใจว่านิยามของ Adidas เขาจะ ให้ความหมายของสองคำนี้ แตกต่างกันยังไงนะครับ เสร็จแล้วมาดูข้างหลังทั่วไปเริ่มจากด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะธรรมดา แถบสีดำข้างหลังก็ ไม่มีลวดลาย แล้วเราลองมาดู ในส่วนของ Authentic กันครับ จะเห็นว่านี่สีดำก็จะมี แถบหลังจะมีลายแล้วก็ ผ้า หลังของ Authentic เนี่ยจะมี ริ้วมา จากขอบออกมานะครับไม่ทราบว่าเห็นไหม จากขอบเข้ามากลางหลัง ค่อยๆริ้วค่อยๆหายไปนะครับ โอเคเนาะ ข้างหลังมีอะไรอีกไหมไม่ เนื้อผ้าจะเห็นได้ว่าอันนี้เนื้อมันจะเหมือนกับ ทอละเอียดนะ แต่เนื้อผ้าของเกรดนี้มัน จะมี ความพรุนอะ เหมือนมีรูอะอันนี้จะ เหมือนมีรูเหมือนกันแต่ว่ามันจะรูมันจะค่อนข้างละเอียดเนื้อมันจะละเอียดกว่า นะครับ เท่าที่สังเกตได้ ก็ประมาณนี้เนาะ Authentic กับเสื้อของเกรดทั่วไปก็น่าจะคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ก็ ขอลาไปก่อน เท่านี้ ครับผมสวัสดีครับ